Good morning, everyone. Today my day off, so I cook chicken curry, red chicken curry, chunky piece of chicken. I will take to temple today. สวัสดีค่ะ สวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะ วันนี้แม่ภาทำแกงไก่ค่ะ แกงเผ็ดไก่ค่ะ จะเอาไปวัดค่ะวันนี้ วันนี้วันหยุดค่ะ แม่ภาหยุดค่ะ ได้ไก่ชิ้นใหญ่มาทำแกงค่ะ ไม่มีหนังค่ะ ไก่เขาสับไว้ให้ทำแกงโดยเฉพาะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หอมฉุยเลยค่ะ วันนี้แม่ภาจะไปวัดอีกแล้วค่ะ ไม่ได้ไปเป็นอาทิตย์แล้ว ข้ามอาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้วันหยุด ถือโอกาสไปวัดทำบุญค่ะ มารับบุญด้วยกันค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่าน ชวนกัลยาณมิตรทุกคนไปทำบุญด้วยกันค่ะ ขอให้มีความสุข ร่ำรวยรุ่งเรือง สุขสมหวังทุกๆ ท่านค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะพี่น้องจ๋า เต็มหม้อเลยจ้า เสร็จแล้ว ใส่ใบแมงลัก ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า โอ้ย แซ่บหลายเด้อค่ะ แม่ภาให้ลูกสาวสั่งเห็ดเผาะจากแม่ค้าค่ะ เห็ดอ่อนมากเลยค่ะ อร่อยมากเลย แกงใส่หน่อไม้ค่ะ โอ้ย แซ่บๆ จ้ะ เต็มหม้อเลย กินสองคนก็กินแต่แกงแล้วจ้ะ ไม่กินข้าว กินสองคนก็กินแต่แกงแล้วค่ะ ไม่กินข้าว กินข้าวนิด เอาข้าวมาล่อนิดหน่อย กินแต่แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะนี่ค่ะ ประมาณไม่นานหรอก 2-3 วัน 4 วัน <laughs> 2-3 วัน 4 วัน 2-3 วันก็หมดแล้วค่ะ สองคนกินแต่กับ ตัวกินกับค่ะ แม่กับลูก อร่อยมากเลยค่ะ นานๆ กินแกงหน่อไม้ที โอ้ย แซ่บหลายเด้อจ้าเด้อ มาเด้อ กินแกงหน่อไม้นำกันเด้อจ้า นี่เป็นผัดกะเพราให้พ่อบ้านค่ะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ น่ากินเหมือนกันค่ะ This yummy ได้แล้วค่ะ ผัดกะเพราหมูสับค่ะ ใส่ถั่วค่ะ ใส่ถั่วกับแครอทค่ะ อร่อยมากค่ะ ชิมแล้วค่ะ ของพ่อบ้านค่ะนี้ ของแม่ภาก็จะเป็นแกงหน่อไม้ค่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผาะค่ะ Bamboo shoot with the black ball mushroom. It's my traditional curry. Lao and Thai is similar. Very yummy. In our country have a lot of bamboo tree and a lot of bamboo shoot. So we grow up with bamboo, cook a lot of menu. All delicious for us. กินข้าวกันค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ แม่ภาได้แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ค่ะ แกงเห็ดเผาะอ่อนๆเลยค่ะ อร่อยมากมาย อันนี้เป็นผัดกะเพราหมูสับให้พ่อบ้านค่ะ ลูกสาวไม่เคยกินเห็ดเผาะ สุดท้ายตักมาเต็มถ้วยแม่เลย ลูกสาวไม่เคยกินเห็ดเผาะ ม่วนผู้ขาละเด้อบัดนี้ ถุงหนึ่งใหญ่ๆเลยค่ะ ไม่ได้กินมานานมาก ไปซื้อที่ร้านเอเชียเป็นกระป๋อง ก็มันก็เป็นเห็ดเผาะแก่ค่ะ อันนี้เขาแบบอ่อนๆเลยค่ะ แม่ค้าก็ส่งมาจากไทยเลยค่ะ อัดถุงสุญญากาศมาอย่างดีเลย อร่อยมากๆเลยค่ะ แซ่บหลาย
You not like them, Ging?
ลูกสาวกินไม่เป็น อ่อนๆกรอบๆไหมแอน อร่อยไหม อร่อย
อร่อย
อร่อยไหม
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
Good.
Yes.
Yes.
ใครเคยกินบ้างแกงหน่อไม้กับขนมจีนค่ะ แม่ภาอาจจะเป็นคนแรกที่กิน แต่อร่อยมากเด้อจะบอกให้ แซ่บมากเลยนะคะ อาบน้ำเหรอ
ใครทำผมให้ ใครทำผมให้
น้องเอง ติดกิ๊บมันก็ร่วง ข้างนี้ติดข้างนี้ก็ร่วงข้างนี้ ก็เลยบอกไอ้จอยว่า จอยไปหาซื้ออะไรมามัดผมกัน ไอ้จอยบอก ถักเปียสิถักเปียมันเปิดวิดีโอให้ดู
อืม
มันหมุนหมุนหมุนแล้วก็เอาเกี่ยวกันสองเส้นเกี่ยวเกี่ยวกันแม่ก็โอ้ยไม่ถนัด ไม่มัวไปหมุนอยู่แล้วก็เลยจับถักเอาถักเอาเลย ไอ้จอยบอก ทำสวยกว่าในวิดีโออีก <laughs> พวกในวิดีโอมันจะหมุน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 อยู่นั่นแหละ ไม่ถนัด ถักเอาเลยบอก ฉันพยายามทำนะฉันทำไม่เป็นบอก
พี่จิ๊บ ก็ได้เล็บไป S S
ใครทำให้
พี่จิ๊บทำข้างหนึ่งหนูทำข้างหนึ่ง ทำไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
อืม
แล้วก็มาเจอกันวันนี้
มันก็จะบอกว่า
<laughs> มันซื้อชาไข่มุกอยู่แล้ว
แซ่บแซ่บ แกงแบบหมกค่ะ ใส่ยะนางใส่กะทิ ใส่กะทิใส่ยะนางค่ะคั่วหมูสับใส่ด้วยอร่อยมากเลย
ฟักทองของเมื่อวาน พี่จิ๊บบอกว่าไม่เอา อันนี้ละดีแล้ว
ฟักทองเลยนั่นนะแม่นึกว่าผีหัวแตก อุ้ยอิ่มมากเลยค่ะพูนถ้วยเลย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่มา รับชมและกดติดตามให้ค่ะขอให้มีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ